สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้เป็นล้อของ New Toyota Sienta นะครับเป็นล้อขอบ 15 นะครับตัวนี้นะครับเป็นสเปค5รู100นะครับใส่ได้กับรถ Toyota 5รูมาตรฐานเลยของ5รู100พวก Altis Vitz Prius Corolla Sienta แล้วก็ Veloz ได้ทุกรุ่น นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับ มีตาโตโยต้าอยู่ นะครับเป็นล้อขอบ 15 กว้าง 5 นิ้วครึ่งล้อผลิตในประเทศอินโดนีเซียนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 39 นะครับสวยงามชัดเจนนะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะสินค้ามีบริการของเก่าเทิร์นได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม 2 บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรที่ถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ